สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่อง เหน่งวังยาวนะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ครับ ก็สินำสูตรสองตัวบนนะครับเนาะมานำฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับสูตรสองตัวมาตัวนะครับเนาะสูตรสองตัวบนครับสองตัวมาตัวครับ สูตรสองตัว ต้องมีติดหลักสิบและหลักหน่วยบนครับ สองตัวมาตัวหลักสิบหลักหน่วยบนครับต้องมีมากครับสถิติครับสถิติกะ ปีหกห้านะครับเนาะสถิติปีหกห้านะครับเนาะทำสถิติปีหกห้ายังบ่หลุดนะครับเนาะปีหกห้าครับ ก็เลยเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับก่อนเฮาสิเบิ่งวิธีคิดครับเฮาไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องนำกันเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวมาตัวนะครับเนาะสูตรสองตัวมาตัวบนครับ วิธีคิดนะครับเนาะ ถามว่าวิธีคิดนี่สับสนครับ สับสนเนาะพี่น้องครับ เพราะว่าสูตรยาวนะครับเนาะสูตรยาวเหลือเกิน กะพิจารณาเบิ่งครับใช้ร้อย แคปหน้าจอเบิ่งกันเลยนาะครับเนาะ แคปหน้าจอเบิ่งครับถ้าผู้ใดชื่นชอบในหลักสูตรนะครับเนาะ ร้อยบวกร้อยบนครับร้อยบนบวกร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างครับบวก สิบหมุนครั้งที่หนึ่งและบวกร้อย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 ก็คือร้อยร้อยหมุนครั้งที่สองบวกกันสี่ครั้งและ หน่วยหมุนครั้งที่สองครับบวกกันสามครั้งครับก็คือขึ้นสามนะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยร้อย ร้อยหมุนหมุนที่หมุนครั้งที่สามบวกด้วยสิบหมุนครั้งที่สามคูณสามนะครับเนาะบวกด้วยร้อยหมุนครั้งที่สี่ครับบวกด้วยสิบหมุนครั้งที่สี่บวกด้วยหลักหน่วยหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่นะครับเนาะหลักหน่วยหลักหน่วยคือหน่วยหน่วยบวกกันครับหมุนครั้งที่สี่บวกได้เก้าคงที่เดินหน้าสองโตนะครับเนาะพ่อพี่น้องครับเลขก็สิออกมาประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับสถิติครับ เพื่อการเสียเวลานะครับเนาะไปคำนวณทันผู้ชมเบิ่งครับตั้งแต่แรกนะครับเนาะตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ดมกราคมครับสิบเจ็ดมกราคมเฮาก็ได้หาผลคือเก่าครับหาผลสามสิบธันวาคมครับสามสิบธันวาคมเฮาก็มาอีกแล้วครับนะครับ สามสิบธันวาของเฮาครับก็สิได้คือกันครับ นี่ครับหลักร้อยหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยหลักร้อยครับ ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เห็นไหมเนาะครับ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยบวกร้อยบวกด้วยหลัก บวกด้วยหลักหน่วยหลักร้อยร้อยบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกด้วยหน่วยหน่วย ล่างนะครับเนาะบวกด้วย หลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยครับหลักร้อยหมุนครั้งที่สองนะครับเนาะบวกกันสี่ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองนะครับเนาะบวกด้วย บวกด้วยหลัก ร้อยหมุนครั้งที่สามครับบวกด้วยหลักสิบ หมุนครั้งที่สามสามครั้งนะครับเนาะบวกด้วยหลัก หลักร้อย หมุนครั้งที่สี่หลักสิบหมุนครั้งที่สี่บวกด้วย หลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่สองครั้งนะครับเนาะถือว่าเง่าครับพี่น้องครับ ถือว่าเง่าสับสนเลยนะครับเนาะงงครับคนเขียนก็ยังปวดหัวครับพี่น้องครับยังปวดหัวครับปุ่นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ศูนย์บวกศูนย์ในศูนย์นะครับหกคูณกันสามครั้งได้แปดครับ ได้แปดอันนี้เก้าเก้าคูณห้าได้สี่ห้าสิบห้าได้สามเป็นสามนะครับเนาะสามสามบวก สามบวกเก้าคูณบวกกันสามครั้งได้ ลงท้ายได้เจ็ดสามบวกเจ็ดได้ศูนย์ศูนย์บวกห้าได้ห้าห้าบวก ห้าบวก ห้าบวกห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สามสามบวกสี่ได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่ได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ศูนย์บวกเก้าได้เก้าครับเดินหน้าสองตัวเก้ากับศูนย์พี่น้องครับ สูตรนี้สับสนนะครับเนาะ เฮ็ดสถิติไปทำชมเบิ่งอะไรครับถ้าสูตรนี้มันเข่าครับท่านผู้ชมก็จังขอมานะครับเด้อคือว่าสูตรนี้มัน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 ยาวครับ สูตรนี้มันยาวนะครับสับสนครับก็เดินมาตลอดครับเข้ามาตลอดถือว่าเดินตลอดครับอันนี้เฮ็ดสูตรพี่น้องไว้ครับ ทำสูตรพี่น้องไว้ครับสูตรพี่น้องเพื่อกันยังผิดพลาดครับถ้ามีอะไรผิดพลาดครับเฮาก็มาสังเกตเบิ่งว่ามันผิดพลาดแต้มนึงหรือผิดพลาดอะไรนะครับเนาะอันนี้คือสูตรพี่น้องครับเขาเรียกว่าสูตรพี่น้องครับสูตรพี่น้องครับเดินหน้าสามตัวนี้ครับล่อนี่ครับ อันนี้ก็ถือมาตลอดนะครับนั่งคำนวณนั่งคิดก็ ปวดหัวนะครับเนาะสูตรนี้มันยาวครับ ถูกมาตลอดถูกมาตลอดเข้าเก้าจะมาหลัก มาที่หลักสิบหลักหน่วยตลอดครับท่านผู้ชมครับมาที่หลักสิบหลักหน่วยตลอดครับ อันนี้มาทั้งสองหลักครับ นี่มาทั้งสอง นี่มาทั้งสองหลักครับ มาทั้งสองหลักนะครับเนาะอันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้มาทั้งสองหลักครับ มาทั้งสองหลักอันนี้หกกับเจ็ด เข้าเก้าอันนี้หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเข้าที่เจ็ด วันนี้เขามาหาผลกันนี่ครับ หาผลวันนี้นะครับเนาะพี่น้องครับ สำหรับหลักสูตรนี่ครับ สูตรสองตัวมาตัวครับเขาสิเบิ่งว่ามันตรงกับเลขเด่นเดียวเขาเด่นเลยท่านผู้ชมหรือเปล่าครับสำหรับเลขนี้ครับเนาะเดี๋ยวกลางไว้นี่นะครับเด้อ กลางไว้เบิ่งไว้นี่ครับนี่เบิ่งเคลื่อนว่า เลข ที่ว่าเขียนไว้ครับเขียนไว้ตอนเขาออกสดนะครับเนาะต้องเขียนตอนออกสดครับอย่างเดียวครับ ร้อยบวกร้อยร้อยบวกร้อยร้อยบวกร้อยหลักร้อยไปแปดแปดได้หก เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งครับ ได้แปดเป็นหก บวกด้วยหลักสิบบนเป็นศูนย์บวกด้วย หน่วยล่างหน่วยล่างคือสองบวกกันสองครั้งเท่ากับสี่ บวกด้วยหลักสิบบนครั้งที่หนึ่งเท่ากับสี่บวกด้วย หลักร้อยบนครั้งหลักร้อยบนครั้งที่สองสี่ครั้ง ก็คือสองแปดห้าก็คือแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยหลัก หลักหน่วยบนครั้งที่สองบอกอยู่นี่ยังปวดหัวครับพี่น้องครับ ครั้งที่สองสามครั้ง ได้ห้าห้าสามเป็นสิบห้า บวกด้วยหลัก ร้อย หมุนครั้งที่สอง หมุนครั้งที่สามครับหลักร้อยหมุนครั้งที่สามคือสองบวกด้วยหลักสิบหมุนครั้งที่สามสองครั้งก็คือสองสองสองเป็นสี่บวกด้วยหลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่ง หมุนครั้งที่สี่บวกด้วยหลัก สิบหมุนครั้งที่สี่ หลักสิบหมุนครั้งที่สี่แป๊บหนึ่งครับกระดาษครับ สิบหมุนครั้งที่สี่บวกด้วยหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่สองครั้งก็คือหกหกหกเป็นสอง สองบวกเก้า บวกเก้านะครับเนาะเก้าคงที่ครับ นี่ครับ เอาบวกกันครับหก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่สี่บวกแปดได้สองสองบวกห้าได้เจ็ดเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สามสามบวก สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่บวก หกสี่บวกสองได้หกหกบวกเก้าได้ห้า ทวนไหมนะครับพี่น้องครับ หก หกบวกศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกแปดได้สองสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวก เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวก สามสามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกหนึ่งได้หก เอาไหมนะครับเนาะพี่น้องครับเริ่มบวกไหมครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้นับมามันคือได้คือได้หากับหกครับ นับมาได้หากับหกแต่ว่าตอนซ่อมไว้มันได้เจ็ดกับแปดพี่น้องครับตอนซ่อมไว้มันบ่ได้กับตรงกับซ่อมครับมาทวนเบิ่งแล้วครับผิดครับผิดตรงที่ ผิดตรงที่หลักร้อยหลักสิบเนาะครับเนาะสามครั้งครับสามครั้งคือหกครับเมื่อกี้เขียนสี่ครับหายไปสองแต้มพี่น้องครับ อันนี้ครับ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกแปดได้สองสองบวกห้าได้เจ็ดเจ็ดบวก สองได้เก้าเก้าบวกหกได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวก หกบวกสองได้แปดแปดบวกเก้าได้เจ็ดครับ เจ็ดกับแปดพี่น้อง มันกรกฎาคม สรุปว่า เลขเด่นเท่าพี่น้องครับ เลขเด่นเราของเรา เจ็ดกับแปดเนาะครับเนาะ เขียนเลขพี่น้องไว้ เจ็ด แปดเก้ากันลืมครับ สรุปว่าเลขเด่นของเราครับฟันธงนะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยครับอีกสูตรหนึ่งสูตรเก่าเฮาได้ แปดกับเก้าเนาะครับ แปดกับเก้านะครับเนาะสูตรเก่าเราได้แปดกับเก้าครับส่วนเลข ส่วนเลข หลักวงในเฮาได้เจ็ดกับแปดครับเจ็ดกับแปด ปานี้ไม่สูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปดพี่น้องครับได้เจ็ดกับแปด ก็เลย สูตรเฮามันมีมีดับนะครับเนาะมีเลขดับมีเลขดับไปที่เก่านั่นก็คือเด่นไปที่หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเนาะเด่นไปที่เจ็ดกับแปดถูกต้องแล้วครับพี่น้องครับที่ให้ท่านผู้ชมในคลิปก่อนนะครับเนาะก็ถือว่าต้องถูกต้องแล้วครับ ส่วนเลข เลขเฮาที่คำนวณไว้นะครับเนาะคำนวณไว้ครับคำนวณไว้เลขบนครับนี่ครับ ย้ำครับเนาะสำหรับบนอย่างเดียวของเฮานะครับเนาะบนอย่างเดียวเลยครับ บนอย่างเดียวครับ เน้นไปที่แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งล่องแปดศูนย์ครับ นี่ตัวร่องเหมือนครับแปดสามแปดห้าแปดเก้านะครับแปดศูนย์ครับ เด่นที่แปดนะครับเนาะ เด่นเป็นที่แปด ถ้าเลขตัวเก่าสิมาว่าพี่น้องครับเลขตัวเก่าครับ เด่นเจ็ดกับแปดเท่านั้นนะครับเนาะเจ็ด เจ็ดกับแปดครับ นี่ครับสำหรับแนวทาง แนวทางสูตรนี้นะครับเนาะได้เจ็ดกับแปดครับถือว่าถ้าสูตรเดินต่อนะครับเนาะ สูตรเดินต่อถ้าสูตรงวดนี้เขาวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเขาครับ กะงวดต่อไปครับงวดต่อไปเนาะครับเนาะสิบหกกรกฎาคมเข้ากันถึงสีมาตามต่อนะครับเนาะท่านผู้ชมพิจารณาไว้นะครับเนาะครับสูตรนี้ครับกะซอยกันจำไว้ครับนั่นนะกะ นั่นนะกะสิเอามานำเสนอถ้าเขาคือมานำเสนอครับไก่เขาด้วยครับเด้อสูตรนี้ครับคอยเขาครับเพราะว่ามัน มันมันมันสูตรมันสับสนครับสูตรมันหลายครับงงๆครับบวกยากนะครับเนาะครับในคลิปนี้ขอบคุณสุภูคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องในวังยาวนะครับเนาะในทุกคนครับโชคดีโชคหมานสุภูคนครับวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้คนครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับกับทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุภูคนนะครับเนาะคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ